นะครับการเสี่ยงทายคู่ครองลูกสาวลูกชายก็ทำหลายรอบมากเลยครับแต่ละครั้งที่ทำพ่อก็จะขยับไอตัวเสี่ยงทายเข้าไปใกล้กับตัวคุณวิมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็เสี่ยงทายได้ครบความหมายคือได้ลูกชายลูกสาวครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วของทุกอย่างรวมทั้งผ้าขาวที่ปูพื้นสะพานที่มีข้าวสารมีเงินมีทองก็จะรวบไปให้ไปเก็บไว้เป็นมงคลด้วย ตอนนี้ก็มา คนมาร่วมงานนะครับมารอ รับอารมณ์คล้ายๆรับโปรยทานอะรับน้ำมนต์อะไรเงี้ยนะฮะจะเป็นข้าวสารกระดาษเงินกระดาษทอง เพราะว่าพ่อเนี่ยโปรยไปให้กับคุณวิเจ้าภาพแล้ว2รอบนะนี่เป็นรอบของเราบ้าง เป็นมงคลกับชีวิตการมารอรับเนี่ยนอกจาก ความอุดมสมบูรณ์เงินทองแล้วเรื่องของลูกก็ต้องมีด้วยเมื่อกี้พี่ข้างๆผมนี่อธิษฐานเลยขอ บอกว่าอะไรนะพี่
ถ้าได้ สีแดง
กระดาษสีแดงซึ่งหมายถึง
ลูกคนต่อไปจะเป็นลูกสาว
ลูกสาว พี่บอกว่าถ้าได้กระดาษสีแดงจะให้ภรรยา
ทางภรรยาผมเนี่ยจะ หยุดทานยาคุม
หยุดกินยาคุมเลย <laughs> คืนนี้จัดหนักแน่
สีแดงมาแล้ว ได้แล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้วแค่นี้
เอาแล้ว พี่ได้อะไรได้
ได้ลูกสาวแล้วได้ลูกสาวแล้วสีแดง
เฮ้ย นี่ได้สีแดงติดมาด้วย2คนนี่
คนลูก
ได้ลูกแฝดแน่เป็นลูกสาวแฝด อันนี้ยากนะเพราะว่า กระดาษมันปลิวแบบกว่าจะมาเข้ามือนี่ไม่ใช่ง่ายนี่ผมได้แต่ข้าวสารเลยพี่ดีใจด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูคุณวิดีกว่าว่าคุณวิได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างครับ
สีขาวแล้วก็แดงแล้วก็สีทอง
ได้ครบทุกอย่างเลยจริงๆอยากได้อะไรสุดครับ อยากได้ลูกชายด้วยอยากได้คู่ครองโอเคสมหวังแน่ นะครับการเสี่ยงทายคู่ครองลูกสาวลูกชายก็ทำหลายรอบมากเลยครับแต่ละครั้งที่ทำพ่อก็จะขยับไอตัวเสี่ยงทายเข้าไปใกล้กับตัวคุณวิมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็เสี่ยงทายได้ครบความหมายคือได้ลูกชายลูกสาวครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วของทุกอย่างรวมทั้งผ้าขาวที่ปูพื้นสะพานที่มีข้าวสารมีเงินมีทองก็จะรวบไปให้ไปเก็บไว้เป็นมงคลด้วยนะรวมถึงผ้าที่คาดอยู่ที่เอวเนี่ยก็มัดอย่างดีเป็นผ้าที่ชาวอิเมียนเนี่ยจะใช้ มัดลูกตอนที่มีลูกน้อยด้วยก็จะมัดสิ่งดีๆที่เป็นมงคลเข้าไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะเดินอ้อมไปที่ทางฝั่งนู้นนะครับที่ท้ายสะพานแล้ว ที่ที่เป็นคู่รักนะครับที่เป็นคู่สมบูรณ์ก็จะมาทำหน้าที่เดี๋ยวจะพาคุณวิ จูงข้ามสะพาน
เอาละครับ
สุดท้ายเราได้เห็นการข้ามสะพานแล้วนะครับโอ้โหพี่ที่เป็นคู่รักที่สมบูรณ์ก็พา กันเข้าไปเอาของมงคลทุกอย่างไปเก็บไว้ในห้องนอน